สวัสดีค่ะ พบกับดวงกินไปเที่ยวไปจ้า วันนี้ดวงพามาชมสวนผักที่บ้านนะซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านจ้า ตามมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ชิลีชิลี พริก พริก อ่า พริกกินดาเนาะ แต่ยังไม่ทันสุกนะคะ แต่ดกมากค่ะ ดวงก็พามาชม สวนครัวที่บ้านเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะดกเนาะ ได้กินเรื่อยๆนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเนาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไปด้านทางด้านนู้นเนาะ ได้กินตลอดนะคะ ทั้งเขียวทั้งเม็ดแดงเนาะ ได้กินตลอดจ้า เนาะ ก็จะให้ดูนะคะ ดอกก็จะออกตลอดนะคะ พริกเนาะ เขียวๆ ได้ทานตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ พริก แล้วก็มากะเพรานะคะ สวนครัวในบ้านนะคะ กะเพรา ยอดงามๆเลยค่ะ กะเพราก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพอยู่นะคะ ได้หลายเมนูจ้า เนาะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ อันนี้ก็จะมีต้น มะเขือเทศนะคะ แต่ยังไม่ทันออกเนาะ ยังไม่ทันออกค่ะ อันนี้ก็ชำ ชำมะกรูดนะคะ มะกรูดเนาะ ยังไม่ทันออกรากนะคะ ถ้าออกรากก็จะขยายนะคะ อืม แล้วก็มาดูอันนี้ อันนี้ก็ชำผักชีใบเลื่อยนะคะ กับ อ่า โหระพาเนาะ ใบโหระพานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้น มะเขือเทศค่ะ ยังไม่ทันออกลูก ก็ได้ทานทุกอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกจ้า เนาะ อันนี้ก็ ก็กะเพรานะคะ กะเพรานะคะ ยอดงามๆเลยค่ะ เนาะ ถ้าจะผัดกะเพราเมนูเร่งด่วนเนาะ อาหารจานด่วนผัดกะเพรา ทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะ กะเพราเนื้อกะเพราไก่เนาะ กะเพราหมูสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้หมด แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นบวบเนาะ บวบค่ะ ต้นบวบนะ ต้นบวบ แล้วก็ ต้นแมงลักนะคะ แมงลักค่ะ พามาชมต้นแมงลักเนาะ ใบแมงลัก ผักนางตู่นะคะ เนาะ ภาษากลางก็ใบแมงลัก ภาษาอีสานก็นางตู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ดวงก็พามาดูต้นหอมนะคะ ต้นหอมไม่ต้องซื้อเนาะ เนี่ยค่ะ ได้ทานนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเนาะ ทุกคนสามารถทำได้เนาะ ชำ ชำดินตะกร้าน้อยๆค่ะ ต้นหอมเนาะ ทำลาบน้ำตกก๋วยเตี๋ยวใช้ได้หมดนะคะ ต้นหอม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พริกเหมือนกัน อันนี้ก็พริกหัว ได้ทานค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องไปตลาดนะคะ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้าน อันนี้ก็มะละกอค่ะ ดกมากนะคะ ตำส้มตำได้เลย ดกมากๆค่ะ เนาะ ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวดวงจะให้ดูอีกต้นหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ มีหลายต้นนะคะ มะละกอ ก็จะพามาชมต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือว่าดกนะคะ เนี่ยค่ะ อืม ลูกใหญ่ๆนะคะ ตำส้มตำเนาะ เรียวๆ เนี่ยค่ะ ดกมาก ให้ภาพบรรยายเลยนะคะ ใครอยากตำส้มตำมาเอาได้นะคะ จับจองได้เลยค่ะ มะละกอเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ ด้านโน้นก็เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ ยังไม่ทันสุกค่ะ กล้วยน้ำว้าเนาะ กล้วยน้ำว้า มีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยหอม เขียว หอม แล้วก็กล้วยไข่เนาะ เดี๋ยวลองพามาดูด้านนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ต้นแคเนาะ ต้นแคออกดอก อืม อืม ตรงนั้นก็เป็น กล้วยหอมเขียวนะคะ กล้วยหอมเขียวเนาะ หอมเขียวนะคะ ตรงนั้น เนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นกล้วยไข่ เป็นกล้วยไข่หมดเลยนะคะ ด้านโน้นก็เป็นกล้วยไข่เนาะ พาชมสวนนะคะ กล้วยไข่ ก็ได้กินด้วยได้ขายด้วยเนาะ กินด้วยขายด้วยค่ะ เนาะ ก็ ด้านนี้ก็ต้นกล้วยไข่นะคะ แต่ยังไม่ทันออกเนาะ หน่อเล็กๆค่ะ เนี่ย หน่อ หน่อกล้วยไข่เนาะ เอาไปปลูกได้ค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ทันออกเนาะ ยังไม่ทันออกปีค่ะ เนาะ กล้วยไข่นี้ยังไม่ทันออกปี กล้วยไข่นี่ยังไม่ทันออกปีนะคะ อืม ลุงก็พามาชม ชมสวนเนาะ สวนหลังบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปเนาะ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Doung channel นะคะ